ครับผมก็ขอกราบสวัสดี ตอนเช้าๆอากาศเย็นๆครับผม นี่ผมก็มายามบ่วงนะครับ ซื้อบ่วงไว้ว่านนะครับผม มายามบ่วง ไปไปยามเบิ่งกันครับผม ว่าจะเป็นยังไง ใส่ไว้ หมุงนึงครับ ตัวพุ่นอยู่หมุงนึงครับผมโอ้ในไกลพุ่น ครับ เดี๋ยวเอาหมุงนี้ซะก่อน ไปครับ เบิ่งกัน เอาครับผม ติดแล้วครับ ครับครับ อู้ ครับ นี่ ครับนี่ไส้ไปนี้นะครับ ไส้วงนี้เลย ดึงมานี่ครับ ลากมันมาลากมันนี่ ยังเบิ่งกันต่อไปครับ นี่ นี่ บ่วง ไปครับ ของคุณย้ำหมดแล้วนะครับผม ย้ำหมดแล้ว เราฟังนี้ครับ อีกฝั่งนะครับ บอตี ตีนี่นี่ รักอยู่นี่ ครับผม ถ้าไปผมคุณครับ นะครับพูดนะครับ เดี๋ยวไปกันครับผมบ่หลายหลังครับทางเป็น ใส่บ่ได้เป็นหลายหลังนะครับคำก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันไปเบิ่งกันอยู่พุ่นครับผม ก็มาหอนมองแล้วครับผม ใส่ไปบ่หลายหลังครับ หลังหลังหนึ่งครับ นี่บ่ตีนครับอยู่ในใน ครับ หลังนี้ สรุปผลมือนี้ครับ ได้หนึ่งแต้มนะครับเดี๋ยวรถ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม ให้ด้วยครับผม เพื่อให้เป็นกำลังใจคลิปต่อไปนะครับ ครับพ้อกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ